สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้จะมาแนะนำร้านร้องเพลงเพื่อสุขภาพ ย่านพุทธมณฑลสายสี่นะครับ เราเดินทางผ่านถนนบรมราชชนนี เลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสายสี่นะครับ บริเวณนี้พอโค้งเนี่ยก็จะเห็นห้างสรรพสินค้านะครับ เรียกว่าไบโอมอลล์นะครับ ซึ่งถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไป จะเห็นลานจอดรถกว้างขวางนะครับ ก็แสดงว่าเราถึงแล้ว เดินขึ้นบันไดขึ้นไปที่ชั้นบนนะครับ เราจะเห็นร้านค้าต่างๆมากมาย เดินเข้าไปทางด้านขวามือนะครับ แล้วตรงไป สถานที่สวยงามร่มรื่น นั่นแหละครับด้านหน้า ห้องกระจกสีขาวๆ ถึงแล้วครับ เรือนเพลงสถานที่กว้างขวาง โอ อาร์ นะครับ มีโต๊ะให้นั่งด้านหน้าและด้านข้าง ที่นี่ว่ากันว่าเครื่องเสียงค่อนข้างจะดีนะครับ มีจอมอนิเตอร์ให้มองจากทุกด้าน เอ่อ เพื่อนสมาชิกก็ค่อนข้างที่จะมีมากพอสมควร ด้านหน้าก็จะเว้นไว้เป็นลานสำหรับลีลาศหรือเต้นลายแดนเวทีถูกยกสูงขึ้นไปนะครับ เครื่องเสียงว่ากันว่า เอ่อ ค่อนข้างจะดีแล้วครับ เครื่องเสียงแล้วก็มีดีเจผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำหน้าที่ จอมอนิเตอร์ถูกติดไว้ที่เสาทั้งสามด้าน เพื่อให้เพื่อนสมาชิก ได้เห็นได้อย่างชัดเจนและถนัดนะครับ นอกจากนั้นทางบนเวทียังมีอีกหนึ่งจอสำหรับให้นักร้องได้มองเห็นอย่างง่ายๆ ที่เคาน์เตอร์มีที่เก็บจานช้อน มีกาแฟและน้ำดื่มบริการ โดยคิดค่าบริการท่านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ท่านสามารถเตรียมอาหารของว่างของทานเล่น มาเองได้อย่างสะดวก สนใจเข้ารับบริการ ติดต่อโทรสำรองที่ได้ตามเบอร์ดังกล่าว ถือเป็นสถานที่ร้องเพลงเพื่อสุขภาพ ที่ดีอีกที่หนึ่งในย่านพุทธมณฑลสายสี่ ที่เรือนเพลง จะบันทึกวิดีโอและเสียงร้องของท่านไว้ คนละสามเพลงและโพสต์เพื่อให้ท่านเก็บไว้ในวันรุ่งขึ้น สวัสดีครับแล้วพบกันครั้งต่อไป